เดี๋ยวผมขอกดก่อน ผมกดแล้วพี่เฟิร์สกดดิ
ปึ๊บ
จับคู่จับคู่ตบข้างบนมีสีอะไรอีก อ๋อนี่ไงนี่อย่าตก
เอา ไปเจอแล้ว
เฮ้ยไหน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มันเป็น pumpkin อะไรอ่ะอันที่เท่าไหร่
อันที่18 18เลย
โอ้โห โคตรเนียนเอาพี่เฟิร์สเอา
เจอแล้วเจอแล้ว
จะเดินวนทำไมเดี๋ยวนี้
ออกกำลังกาย
โอเคผมสวัสดีครับผม FlicKer นะครับผมก็วันนี้ครับเราก็จะมาเล่นเกม ROV นะครับผม <laughs> เอา What? วันนี้เกม Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผม
สวัสดีครับผม First SPT นะครับย่อมาจาก
รู้สึกไม่ได้อาคิดกันนานก็ <laughs> มันก็จะแบบแปลกๆหน่อยนะ <laughs>
อันนี้ฉายาเก่าย่อมาจาก Stock Photo ฮะ SPT นะครับ
เหรอ
ใช่
วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft ตะลุย map อีกเช่นเคยผมนะซึ่ง map นี้ก็จะเป็น map Halloween Puzzle นะครับผมก็จะเป็น map ผจญภัยหรือว่าไขปริศนาในวันฮาโลวีนเองนะครับก็ไม่เล่น map กันนานเลยก็ไม่เคยชวนพี่เฟิร์นมาเล่น map นะก็ครั้งนี้ก็ชวนมาเพราะว่ามันต้อง
ปกติกลัวผีอยู่แล้ว
<laughs> มันไม่มีหรอกผีมันให้ไขปริศนาเฉย ที่ชวนพี่เฟิร์สมาครั้งนี้ครับเพราะว่า map นี้มาให้เล่น2คนนะครับจะเดินวนทำไมมัน
ชม map มันสวยอ่ะ
ออกไปไหนหรอ <laughs> ออกจากนี่
อยู่นี่
<laughs> นึกว่าออกไปข้างนอก
ไม่ได้ออก
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู มาดูตรงนี้ก่อนครับก็จะเป็นHalloween Puzzle นะครับโอ้ยโทษจะทุบป้ายเอาเถอะ สร้างโดยสโนบอล5267แล้วก็อันนี้คือผู้ช่วยเขานะครับ1545นะครับมันชื่ออะไรอ่านไม่ออกด็อกเตอร์อะไรไม่รู้นะอันนี้คือ
1545 อะไรเนี่ย
beta tester นะครับก็เป็น
โมเกนแมน
ประมาณนั้นแหละ <laughs> ก็ Discord เขาก็มีครับเข้าไปเข้าได้แต่
พากัวกูดไลกูดลิง
มานี่มานี่
กูด
<laughs> เดี๋ยว ก็เดี๋ยวมาดูกฎกันก่อนครับกฎก็คือห้ามโกงเอ้า
อย่าโกงนะครับ
<laughs> ห้ามโกง แล้วก็
โกงหรือว่ากากกากกากนะครับ
ให้ปรับเป็นnormal นะครับห้ามปรับเป็น peaceful นะครับแล้วนี้ก็ have fun thanks for playing เอา
เฮ้ยทำไมเทียนมันสวยยังวะ
ยังไม่เริ่มเล่นเลย thanks for playing แล้ว
เทียนสวยอะ
เฮ้ยรอนี่อะไร
จุดมันจุดได้ไหม
ไม่อันนี้แหละมันจุดได้มันตอนวางเทียนมันจะไม่มันต้อง เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะช่างมันเถอะพี่เฟิร์ส
ว่า
มาเอาอาหารตรงนี้นะก็มีปุ่มให้กดรู้สึก
มีอาหารด้วยเหรอเอามันไม่ได้สักอันนะ
อันนี้ครับก็คือ info ครับ
เออ3ก็พอแล้วแหละ
collect item by คอมพิวฮะ puzzle use to unlock ก็จะประมาณว่าให้รวบรวมรายการ กรอก item นะครับ แล้วก็ไปจะปลดล็อกแบบ parkour ได้นะก็ขอให้โชคดีครับ แล้วเขาบอกว่าบ้านผีสิงมีโบนัสด้วยนะครับ ก็ไปเอาโบนัสได้นะก็
โบนัส 5,000 บาทนะครับ
ไม่รู้เป็นโบนัสอะไรป่ะเราเริ่มเล่นกันเถอะมันให้ไปไหน
ไปตามสีส้มเปล่า
อันนี้ประตูเฮ้ยป้ายอะไร อ๋อเราต้องเก็บอันพวกนี้แล้วก็มาลงนี้อ๋อแล้วประตูมันจะเปิดเอง
อันนี้คืออะไรบ้างอะ
ก็
ซูเกอร์นี่ซูก้า
ต้องให้หาน้ำตาลแล้วก็ slime ball ครับ
อ๋อชูก้าโอเค
แล้วก็ขนไก่นะครับ แล้วก็ หัว skeleton นะครับ แล้วก็ glowstone dust
อันนี้คืออะไรเนี่ยอันสุดท้ายนะ
อันสุดท้ายคือ string ไงไอ้ใยแมงมุมไง
อ๋อใยแมงมุมนะ
อันนี้ก็คือ jack-o'-lantern ก็คือโคมไฟนะครับ เราต้องหาทั้งหมดกี่อย่างนี่นับดิ
1 2 3 4 5 6 7อย่าง
7เหรอ7ใช่ก็มา
ต้องมีหน้าที่7อย่างด้วยกัน
ปะเราจะไปที่ไหนก่อนไป
เฮ้ยทำไมปุ่มเต็มเลยวะ
มันเป็นแบบตกแต่งเป็นหินไง
โอเค อันดับแรกใยแมงมุมน่าจะหาง่ายสุดนะ
มันก็จะอยู่ตามบ้านแหละอุ๊ย อุ๊ย
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรอ่ะ อ๋อมันเป็นแบบผีนะครับแป๊บนึงขอเพิ่มเสียงแป๊บนะเอาเต็มแล้วนี่หว่า
เดี๋ยวขึ้นไปดูบ้านหลังนี้ขึ้นไปดูบ้านหลังนี้ก่อน ว่ามี
<coughs> เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยใยแมงมุมเจอแล้ว
ไม่
<laughs> แต่มันไม่มีดาบอ่ะ
เดี๋ยว มันบอกว่าอะไรนี่ให้จับคู่เหรออ๋อให้จับคู่อันนี้คือโรงงานขนมครับ ไปพี่เฟิร์สเราเข้าโรงงานขนมเขาน่าจะเข้าทางนี้อันนี้เดานะเฮ้ยเขาได้มา
มันมี 2ทางนะตอนแรก
เขาได้ โรงงานขนมมีบันไดด้วย เอาขึ้นเอาขึ้น ทำอะไร
<laughs> เบียดกันจนตกอ่ะ โอเคไป
ขนม มีปุ่มด้วยลองกดดิ
ก็ไม่มีอะไรอ่ะ
ได้เลย
ไม่ได้เลย
วันนี้มีขนมตรงนู้นด้วยอ่ะพี่เฟิร์สลองไปตรงนู้นดิ
ไหน
นะตรงนั้นอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ข้างล่างเหรอ
ข้างล่างมันมีบันไดอีกอ่ะพี่เฟิร์สลองพี่เฟิร์สไปอ๋อรู้แล้ว แป๊บนึงนะเดี๋ยวนะ
ขึ้นไปดูชั้นบน
สีชมพูนี้อ๋อรู้แล้วพี่เฟิร์สต้องไปอยู่คนละฝั่งอ่ะ
คนละฝั่ง
โอเคก็
โอ้โหขึ้นไปสูงอะ
เดี๋ยว พี่เฟิร์สต้องพี่เฟิร์สลงมาก่อนพี่เฟิร์สเห็นสีชมพูไหม
สีชมพูข้างล่างอะ
พี่เฟิร์สต้องไปสีชมพูเดี๋ยวผมกดสีชมพูไว้
เดี๋ยวลงไงวะ
ปุ่มไหมอ่ะผมกดสีชมพูแล้วมันให้จับคู่ไม่ให้จับคู่
โอเค เอ
หรือพี่เฟิร์สจะมากดฝั่งนี้
เอา
เอาสีเหลืองก่อนก็ได้สีเหลืองก่อนนะ เดี๋ยวผมขอกดก่อน ผมกดแล้วอ่ะพี่เฟิร์สกดดิ
ปึ๊บ
จับคู่จับคู่ต่อข้างบนมีสีอะไรอีกตรงที่พี่เฟิร์สยืนอ่ะ
สีชมพู
ฮะ
บวกแดงตรงเนี้ย
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วอ่ะกดดิ
1 2กดยัง
กดแล้ว
ถูก
มีอีกไหม
มันจะมีข้างบนอีกนะเดี๋ยวนะลงไปข้างล่างก่อน
ข้างบนข้างล่างมีเต็มเลยอ่ะ
สีเขียว
สีเขียวใช่ไหมสีเขียวมีมันมีทุกอันแหละ
มีไหม
โอเคเดี๋ยวผมกดก่อนปึ๊บ
ปึ๊บ
โอเค
ต้อง
แล้วก็สีอะไรอีก
ฟ้าแล้วก็
สีฟ้าอันนี้เจอแล้ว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 สีฟ้า
ฟ้าอ่อน
ฮะ
โอเค
สีชมพูข้างหน้าผมเลยโอแหลก
กดแหลกเลย
มา
เดี๋ยวแป๊บนึงกลัวตก
เอาสีชมพูไม่กดอ่ะ
กดแล้วกดแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไม่กดเลย
อ๋อมันอยู่ข้างหลังเหรอ อ้าว
มันมีสีเขียวฟ้าชมพูไม่ใช่เหรอ
เขียวฟ้าเอาชมพูมีอยู่เหรออ๋อ
มี
ไม่เห็นโทษที
<laughs> กด
โอเค
ต่อไปเหลืออะไรอีกอะชั้นสองไอ้ชั้นนี้แล้ว
ชั้นสอง
เหลือชั้นสอง ชั้นสอง
ชอชิงช่องชิงช่องช่อง
อ๋อมันมีอันนี้อีกที่หมากระถางต้นไม้อะไรเนี่ย
อ้าว ต้องไปกด
สีอะไรอะ
อันนี้เป็นสีแบบแดงขาวอ่ะ
โอเคเดี๋ยวกดให้
เอายัง
กดดิพี่เฟิร์สกด
โอเค
โอเค
ถูกต้อง
เหลืออะไรอีกสีฟ้าแบบสีฟ้าขาวใช่ไหมกดละ
ฟ้าขาว
โอเค สีน้ำตาลข้างล่างชั้นสองพี่เฟิร์สข้างล่างชั้นสอง
โอ้โห ลงมันก็ขึ้นลำบากมันลงลำบากโอ้โหตก
<laughs> ตก
<laughs> ตกแล้ว โอเค น้ำตาล
น้ำตาลเดี๋ยวอย่าพึ่งนะ กดละ โอเคชั้นต่อ <laughs> ลงไปอีก มันเป็นอมยิ้มสีอะไรอะสีเหลืองใช่ไหม
สีเหลืองแดงขาว
ปุ่มอยู่ไหนอะไปหนึ่งหาปุ่มไม่เจอ แมปจับคู่นี่เองเอ้า เพื่อนผมหาปุ่มไม่เจอ
นั่นหรือเปล่าที่ตั้งอยู่ฝาน่ะ
นั่นแหละหาปุ่มไม่เจออยู่ไหนวะ
ไปดูข้างหลังก็ยัง
อ๋อเจอละ กดละ
โอเค
โอเคแล้วก็อันสุดท้ายข้างบนสุดเลย
โอ้โหไปสุดเลยละ
<laughs> ข้างบนสุดเลย
ถ้าตายไม่รู้จะเกิดไหนอ่ะเอาง่ายๆ
ไม่ตายหรอกนะเอากินอาหารก่อนหิว
เอาเว้ยขึ้นไม่ได้ <laughs> แหลก สีเขียว
สีเขียว
เอาปุ่มหาย
กดละ
ไม่เจอปุ่มป่ะ
อ้าว
อ๋อต้องมาทางนี้เอาไม่มีปุ่ม
เอา <laughs> เดี๋ยว
ปุ่มหาย
เอายังไงนี่
อ้าวปุ่มไปอ่ะ
เดี๋ยวขอไปดูหน่อย
รู้มาผิดทางวะ
เดี๋ยวขอดูหน่อย
ไม่มีปุ่มป่ะ
นี่ไง
ไม่เห็นไปไม่ได้
<laughs> โอเคได้น้ำตาลมาแล้ว ได้น้ำตาลมาแล้ว
น้ำตาล
นี่ไงอยู่นี่ถืออยู่
โอเค
ไปโดดลง
เอาเฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่ลองดีเข้าซะแล้ว
<laughs> นึกว่าจะไม่ตาย
เกิดไหนอะเนี่ย
เกิดที่บ้านเกิดที่เดิมเกิดที่ไอตอนที่ว่า
ไอ้นี่ลองดีเว้ย
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราเก็บน้ำตาลไว้ในตัวก่อน
ไอ้นี่ลองดี
<laughs>
โอเคที่นี่เสร็จแล้ว
โอเคต่อไปไปตรงข้างหลังเฮ้ยมีนกฮูกด้วย เฮ้ย
จกรูจกรู
พี่นกฮูกมันอันนี้ได้ด้วยพี่เฟิร์ส มันกระพริบตาได้ด้วยอันนี้อะไรอะ
โอ้โหเนี่ยอันนี้คือ
ปลากลัว
โอ้โห
พี่เฟิร์สปากลัว
โอ้เอาแล้วโอ้
โอเคปะ เขาให้ขึ้นทางนี้ไปขึ้นทางนั้นทำไมเรา
ขึ้นไปก่อนเลย
พี่เฟิร์สจะมาด้วยเหรอแน่ใจนะ
ไม่ขึ้นไปก่อนเลยขึ้นไปดู คงช่วยอะไรไม่ได้นะ <laughs> ช่วยอะไร
โอ้ย โอ้ย
ช่วยอะไรไม่ได้นะ
มันเหงื่อตกละ
เหงื่อตก
โอเคได้ละ มันขึ้นทางไหนอ่ะมีลูกศรบอกอยู่ใช่ไหม
มันก็ไปตามทางบันไดที่เขากำหนดให้
ขอบคุณ
เอา เชื่อไหมเนี่ย เป็นกำลังใจให้อยู่ห่างๆ
มันขึ้นยังไงอ่ะตรงเนี้ยได้แล้วได้แล้วพี่เฟิร์สได้แล้ว
เป็นกำลังใจอยู่ห่างๆนะ
2,000 years later.
ใครมาเล่นแบบนี้อย่าขึ้นมาเด็ดขาด
มันก็ต้องขึ้นเหมือนเดิมอ่ะเฮ้ยถึงแล้วเย่
ถึงพื้นแล้ว
แล้วยังไง ต่อ อ๋อนี่ไงนี่อยู่นี่อย่าตก
เอา
โอเคเอาใหม่ครับเมื่อกี้ผมพลาดเองขอโทษครับ อาหารลดไปยังเลยอะ
รถไฟ <laughs> ได้ยินว่ารถไฟ
ลดไวอึ๊บโอเค
โอ้
เอาโอ้โหไข่โคตรเยอะ
เอามาทำไม
<laughs> เอาไว้ โอเคเฟิร์สโอเค อ่ะ
โอ้โหตายต่อหน้าเลย
อันนี้ตรงนี้หมดยัง
ยังไม่ได้เข้าหรือเปล่า
หมดแล้วใช่ไหมต่อไป
หมดแล้วละ
จุดที่3ครับจุดที่3ก็น่าจะเป็นตรงนี้ฮะ
ที่นี่แหละจะหาทางเข้าก่อนประเด็น
อ๋อทางเข้าตรงรั้วปะนี่ไงตรงรั้วนี่ไง
ตรงละ
นี่ไงมันรั้วมันเปิดอยู่
เอาไม่มาที่นี่อ่ะ
รั้วมัน ในรั้วปะเดี๋ยวต้องดูก่อนเอ้ย มีคนด้วย
ฮะคนเหรอ
นี่ไงรูปปั้นเห็นไหมเนี่ย
โอ้โหเหมือน
อันนี้พี่เฟิร์สอันนี้ต้องให้เฟิร์สช่วยแล้วมันบอกให้ค้นหาฟักทอง18อันนี้มันจะเป็นกล่องนี้จะเป็นกล่องอันนี้นี่
อ๋อ
จะเป็นกล่องแบบนี้พี่เฟิร์สตามหาเลยดูข้างบนดีๆด้วยนะข้างล่างอะไรด้วย
เจอแล้ว
ซาเกีย18อันนะมันบอกให้หา18อัน
โอเคเจอแล้วกล่องหนึ่ง
โอเค2อันละ
เจอแล้ว
3ใช่ไหม
ใช่
โอเควิ่งวิ่งไปเถอะเพราะว่าอาหารเราโคตรเยอะ <laughs> ทำไมเฟิร์สเจอวะ
เจอละ
กี่อันแล้วนี่
<laughs> 3
โอเคบวกกับผมเป็น4ฮะ
โอ้โหข้างบนก็มีว่ะ
พี่เฟิร์สลองขึ้นไปข้างบนดิเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว5แล้ว
โอ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วอ้ยู่นี่อยู่นี่พี่เฟิร์สไม่เก็บ6อันละ
เจอละ4 อัน <laughs>
7อันแล้วครับตอนนี้7อันแล้ว7อันแล้วโอเคตรงนี้น่าจะหมดละเหลือตรงแถวแถวไหนอีกข้างบนใช่ไหม
ข้างบน
ต้องไปดูข้างบน พี่เฟิร์สมี4ผมมี3นะตอนนี้
หายไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ยออกมาหน่อยนะ
อันนี้พี่เฟิร์สเก็บไปแล้วใช่ไหม
ยังอ๋อข้างบน
ข้างบนเก็บไปแล้ว
เดี๋ยวลองหาข้างบนทางอื่น
ปึ๊บ
น่าจะ
นี่ไงเจอแล้ว
ต้องหาทางอื่นด้วยเอาไม่ขึ้นไม่ได้
นี่ไง8อันแล้ว
ไปอ่านแล้วใช่ไหม
ใช่รวมกับพี่เฟิร์สนะโอ้ปลากลัวปลากลัวครับโอเค เยี่ยม
โอ้ย
เฮ้ยเจอแล้ว9แล้ว
โอ้9แล้วว่ะ
9แล้ว9แล้ว10แล้ว10แล้วเจออีกอันหนึ่งแล้ว 10
ขึ้นไม่ได้
อึ๊บ
มันขึ้นทางไหนได้เนี่ย
อ้าวแล้วผมก็ต้องกลับไปโดดใหม่เพราะว่าทางตัน อึ๊บโอเค
ข้างล่างน่าจะหมดแล้วแหละมีเท่านี้
หมดแล้วข้างล่างหมดแล้ว
อ่ะค้นหาต่อไปเอ๊ะ
เฮ้ย 12แล้ว
อะไรระเบิดปะ
อะไรระเบิดวะ อะไรเห็นเหมือนกันไหม
เห็นน่ะตรงนั้นอ่ะ
เห็นอยู่เหมือนกัน
มันหม้อแปลงระเบิดอ่ะ เอาเหมือนกันเลย <laughs> ได้กี่อันแล้วตอนนี้
พี่เฟิร์นมีเท่าไหร่
มีสีเหมือนเดิม
4
ขึ้นไปไม่ได้ โอ้โหยากเว้ย
12อัน12อัน ปึ๊บเยี่ยมโอเคระวังรูด้วยมีรู
กูไปเลย <laughs> เดี๋ยวไปดูทางนี้ดิ
เจอแล้วเจอแล้วอีกอันหนึ่ง เอาเก็บมาดิเฮ้ย13มาแล้ว
เอาไปแล้วก็ไม่บอกนะโอ้
เจออีกอันหนึ่งแล้วพี่เฟิร์สมีเท่าไหร่
เท่าเดิม4 อัน
14อันแล้วโอเค
เท่าเดิมมีเท่าเดิม
ปึ๊บ
โอ้ยไปยากที่หายเลย เอาแล้วนี่มาทางนี้ก็ไปไหนไม่ได้แล้ว
โอเค15แล้ว15แล้ว16 17โอ้โห easy มากอึ๊บ
อีก12 อันไหม14
มาละ16แล้วพี่เฟิร์สอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยกุญแจ กุญแจอะไรวะ
เอาไว้ไข
มันมีไอ้อันนี้ด้วยสีเขียวอ่ะ
เก็บไปด้วยเก็บไปด้วยเผื่อไว้
เก็บแล้วเก็บแล้ว โอเคแล้วตรงนั้นคือเราต้องโดดกลับไปชิมิ
ฮะ ใช่ไหมดิ
อ๋อ โอ้โหต้อง
เฮีย
โดดใหม่หมดเลยเหรอ อ๋อโดดใหม่ก็ได้ไปไปไป
A few moments later.
โอเค อันที่17แล้วอ่ะมันมี17อันนะ ทำไมเห็นแค่17อ่ะ
โหถ้าจะไปหาข้างบน
อ๋อมีแค่17อ่ะ
อยู่ประตูแรกบอกว่า
ทำไมมีแค่17 ก็มาครบแล้วนี่ ครบแล้วอันนั้นก็ไปแล้วครับอันนั้นก็ไปแล้ว เอ้าทำไมมี17ร้อยเฟิร์ส
ก่อนนี้ไหม
แล้วมาให้กุญแจมาทำไม นั่นสิเออ
มันต้องมีห้องปริศนา
เออว่ะมันให้มาทำไมวะ
ห้องปริศนาอยู่บ้านหรือเปล่า บ้านหลังนั้นเปล่า
เออว่ะใช่อาจจะเป็นบ้านหลังนั้นโอเคครับเดี๋ยวเราจะลองไปบ้านหลังนั้นดูนะฮะ ปึ๊บโดดไป
เพราะมันเป็นฟักทองอ่ะ
อุ้ย
ฮะ
อะไรอ่ะ
ชีเทรนอะไรอ่ะ
มันบอกว่าเฮ้ยฉันต้องการให้ช่วยนะเออมันบอกว่าไอ้ให้กระโดดอะไรนี่ กระโดดผ่านหน้าต่าง ให้หาฉันแล้วให้มาช่วยฉัน จงเออน่าแล้วเธอน่าจะกระโดดผ่านหน้าต่างที่พังได้ เออแล้วให้แน่ใจด้วยว่าต้องเก็บฟักทองครบแล้วเอาใครเข้ามาวะ <laughs> อ๋อพี่เฟิร์สหลุดพี่เฟิร์สหลุดใช่ใช่เออแล้วเก็บฟักทองยังไม่ครบแต่ว่ามันขาดอันนึงอ่ะ มันน่าจะต้องปีนหน้าต่างเข้าไปใช่ไหม
ใช่ผมเป็นบ้านหลังเนี้ย
หลังไหนพี่เฟิร์สอยู่ไหนวะ
อยู่บ้านอยู่ข้างบ้าน
เออลองเออบ้านนี้ปะ มันบอกให้กระโดดอะไรตรงหน้าต่างอะไรวะ
ตอนนี้หน้าต่างไม่มี
หน้าต่างที่พังใช่ไหม
หรือว่ามันต้อง
เฮ้ย มันมีหน้าต่างที่พังอยู่อะอะไรอะ
ค้นหารอบบ้าน
มันบอกให้เก็บไอ้ ฟักทอง18อันก่อนอะ
แต่18อันอันที่18 อยู่ไหน
อันที่ 18มันอยู่ไหนอะ
แถวนี้เปล่าหา
พี่เบิร์ดลองหาฟักทองไอ้ข้างนอกดิ
2,000 years later.
ไปเจอแล้ว
เฮ้ยไหน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มันเป็นพัมกินอะไรอ่ะอันที่เท่าไหร่
อันที่18 18เลย
โอ้โห โคตรเนียนเอาพี่เฟิร์สเอา
เจอแล้วเจอแล้ว
มานี่ดิเอาใส่กล่องใส่กล่องใส่กล่องเอาใส่กล่อง
อ๋อโยนทิ้งให้ก็ได้
เออโยนให้เออ โอ้โห
อย่างเนียนไป
เรียบร้อยครบแล้ว
แล้ว
ไป โอ้โห
โคตรเนียน
เนียนจัดจัด เราพลาดไปได้ไงวะเราก็เดินอยู่นี่เราก็เดิน
เดินรอบหมดแล้วนะ
เออ พลาดไปได้ไงวะ
เราไม่เจอคงไม่จบ
เออ โถต้องติดอยู่ที่โคตรนานอ่ะบอกเลย
โอเค ต่อไปเตรียมตัว ครบแล้วครับ
โอเคครบแล้วแล้วไงต่อมันบอกว่าอะไรนะ
ต้องเข้าในหน้าต่าง
ใช่ บ้านนี้ใช่ไหม
น่าจะบ้านหลังนี้
นี่ไง18เออก็ ครบแล้วนี่
อุ๊ย
อ๋อพี่เฟิร์ส มันให้หาไอ้ lantern ด้วย
lantern เอ้า
18อัน
lantern อยู่ไหน
ก็ไปหาบ้านต่อไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยมานี้
อ๋อ ทางปราสาทนั่นปะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ สวัสดีภูมิ FlicKer กับ First SPT นะเอออ๋ออันนี้มันเป็นไอ้
SPT
NPC มันพูด
อ๋อ
โอเคโอเคป่า
<laughs>
เดี๋ยวเราไปแม่มดก่อนนะแม่มดก่อน
อ๋อ โอ้โห
<coughs> แม่มดอ๋อ
อ๋อ มันต้มไอ้นี่นี่หว่านึกว่ามันทำอะไร
อันนี้มันให้to the top collect the
จับ
glowstone dust เราเข้าไปก่อน อันนี้คือ glowstone dust นะ ปึ๊บทำอะไรหนอ จับคู่อีกแล้วโอ้โห
ไปขึ้นไป
<laughs> โอเค พี่เฟิร์สอยู่ฝั่งไหน
แรก เดี๋ยวไป
<coughs> จับคู่หรือเปล่านี้ไม่รู้นะแต่ว่ามันเอ้า
ทาง ทำไมมืดมืดจัง มืดจัง
หุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อืม
อ๋อมันเป็นเสียงไอ้แม่มดกำลังปรุงยาครับ
อ๋อบันไดหาย
จับคู่หรือเปล่านี่ไม่รู้นะไม่แน่ใจเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะ
มอง บันไดไม่มี บันไดไม่มี
โอเคจับคู่หรือเปล่าวะ อะไรอ่ะ
บันไดไม่มี
How to make potion โอ้ต้องปรุงยา
โอ้ ไปไงอย่างไรอ่ะ
โอ้ย
ลำบาก
หรือว่าเป็นแมปกระโดดวะ ถ้าแมปกระโดด <laughs> แบบกระโดดจริงด้วย
คุณด้วยเหรอ
เออ
เอาแล้วไง
<laughs> แบบกระโดดจริงด้วย ผมขอปิดเสียงก่อนนะผมรำคาญมากเลย สบายขึ้นเยอะ
ไปไงล่ะ
กดย่อแล้วมาสิครับ
เออ
ปึ๊บโอเคมาแล้ว ขึ้นไปข้างบน
มันก็อยากไปไม่ได้
ชึบ จำอ๋อ หุย เอา warp มานี่เลยอ่ะ
อะไร
พี่เฟิร์สฮัลโหล ผม warp มาอยู่ฝั่งเนี้ย
เฮ้ยมันต้องหาปริศนา
พี่เฟิร์สอยู่ฝั่งนั้นก่อนก็ได้นะหรือว่าอันนี้
อุ้ย
<coughs> อ๋อคือมันต้องมาด้วยกันเพราะว่าไอ้มันเป็นแบบกระโดดจริงด้วย
ต้องมาด้วยกันเหรอ
แล้วไม่ต้องมาก็ได้ให้ผมกระโดดอีกแล้วเหรอ <laughs> ผมต้องกระโดดใช่ไหม
โอ้ยไปไม่ได้อีกอะเนี่ยไอ้ข้างๆนี่ยากสุดแล้วเนี่ย
โอเค
เฮ้ย หมันไส้เว้ย
โอ้ยไม่ต่างกันเลย
<laughs>
มันไม่ต่างกันเลย
1 hour later.
โอเคถึงแล้ว ยังไงต่อโดดมานี่โอ้โหขนาด
ไหน ไหนอะที่ปรุงยา
มันเป็นแบบกระโดดแหละ ผมก็อ่านผิดโทษครับ <laughs> นึกว่ามันให้จับคู่ โอเค
ก็มันเป็นบล็อกแบบเนี้ยแล้วก็แยกกันอย่างเงี้ย
โอ้ยตก
ใครจะไปรู้วะเนี่ย
กระโดดมาถึงนี่แล้วยังตกอีกแล้วโอ้โห มันกระโดดยากมากอะท่านผู้ชมด่านนี้มันยากเกินไปอะแต่มันก็
ยากทุกด่าน <laughs> ยกเว้นด่านแรก
ได้ glowstone dust มาละ
กูโตนดัต
<laughs> อะไรนะยากทุกด่านยังเป็นด่านแรก
ใช่
<laughs> แล้วผมจะไปลงไปยังไง
นั่นดิ ตายเลยตายลงมา
โอเค อะโอเคทางไปต่อหมดยัง
ทางนี้แบบเข้าในรั้วเปล่า
ข้างหลังเอ้ยอะไรอ่ะอ๋อกำแพงครับมันสุดแมปแล้วเนาะใช่ไหม
ใช่
ไป
เข้าในรั้วเหรอ
ในรั้วเข้าได้ติ ไม่ได้เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้เหรอ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน